สบายดีและสวัสดีเด้อป้าลุงทุกคนทุกคน วันนี้สิมาผัดข้าวจ้า ผัดข้าวใส่กุนเชียง ลูกสาวเล่นมา เจียวกระเทียมก่อน มักแต่กระทะน้อยไป กระทะแบบว่ากระทะเฉพาะกินคนเดียว
สี่ใส่ห้าแล้วนะ
ฮะ
ตัวสี่ใส่ห้าแล้ว
ออกสี่ใส่ห้า ถ้าบอกห้าใส่ได้หก อุ๊ย กระเด็นใส่มือ <coughs> มื้อนี้บ่มีแครอท ใส่ข้าวโพดแทน อากาศร้อนนะ เตรียมข้าวโพดมาให้เลย ทอดกุนเชียง มันก็ให้มันออกจากกันก่อน
เออ พอมันจะถือห่อนมันออกได้
เอาไว้
เฮ้ย
อุ้ย บิวกินน้ำกิน
เอ้า
กินน้ำจ้ะ ได้บ่ให้กินยัง เออ
เอาบ่วงว่ะ ไปตักหยัง ตักขี้ดินบ่ เออ น่ะ เจนี่ ป้อม
มานั่งตักกินอยู่พี่
เอ๊ะ ถ่ายนอกแหละ ใส่ลงไปเลย ทำข้าวผัดให้เด็กๆกิน ให้เด็กๆเท่าๆกิน เนี่ยเธอเอาไข่อันไว้นี่บอเอาเปลือกอันไว้นี่บอ
อืม
เธอไว้หยัง
อะไรก็มาหา เดี๋ยวไข่
เอาข้าวใส่แล้ว อู้ กะละมังมา เอากะละมังไปล้างด้วยเด้อ เจ้าเห็นยัง มาเขาเหรอ กระทะเล็ก ไม่ใช่เชฟกระทะเล็กนะกระทะมันเล็ก เห็นแล้วเนาะ เชียง แต่ห้อนเพื่อแตกเพื่อแตน
เจ้าในประตูเห็ดหมอข้างไหนจ้ะ
หืม
เจ้าในประตูเห็ดหมอเขาข้างไหนจ้ะ
มาหนึ่งนะอุ้ย
กินแบบกินคิว
คุณเชียงคุณเชียงเอา
แล้วก็ใส่ข้าวได้ว่า
ฮะ
ซ้ำ
มันนั่นใส่กระชาม ใส่กระชามอะไร
ซ้ำน่ะ
มันชามจ้ะ
เรียนจ้ะ
เป็นหยังกระตักใส่จานนี่แต่ว่านี่จานเล็กนั่นนี่นะ เป็นหยัง กระตักใส่จานไว้ให้ประตูต่างหาก เธอกระตักป้อนลูกเธอต่างหาก ตักไปใส่น้ำกระจาน มันเสียง
อืม ลองเพลงแบบ
ที่กล้องคอย
บาง
เข่าเจ้า ขึ้นแต่บังกระทะคอยเฮ็ดกระทะคอยเลย
โอ้ยเพลง
จะหาย
หาว่าไม่ตัว
นี่แตงบ่
ฮะ
นี่แตงบ่
บ่
แตงกินกับ ข้าวผัดนะ ข้าวผัดกุนเชียง
นี่นะเอา
หืม ถ้าให้บ้าง
ยังอยู่อะ
อีสังเด้อ ลืมน้ำ ลืมน้ำ
ใจของเงินมาหลับไก่เราก็ไป
เงินบ่หลับไก่
อืม
เธอเอาผักมากันดิ
ฮะ
ผักมาโรยดิ กับสิคน พูดผักนะ
หลับไก่เราไปที่เอาละ
โรย เดี๋ยวก่อน รอสักก่อน
สวัสดีเด้อพี่น้อง
ข่อยบ่สบายปานใด ไขมันข่อยกำลังย่อย ผักน้อย น่ากินไหม น่ากินบ่ น่ากินไม่น่ากินก็อยู่ในนี่แหละ เสียงลูกสาวข่อยร้องเพลงเลย ว้าว ว้าวอยู่
อี
จ้าเอ๋
อี
จ้าเอ๋
คือบิวให้
หายยังบัดนี้
เอาเงินว่าดินน้ำเปื้อนลูกมาดินน้ำได้บอื่นเลยมันงอกคือ
ว่าอยู่แล้วนั่งลง ตุจาก่อนตุจายัง เอา <laughs> ห่อนปลาลูกเอ้ย หากระพัดเข่าแล้ว ข้าวผัดกุนเชียง เดี๋ยว ครับ ครับ นี่ เบิ่งไอบิวนะไอบิว ไอบิว ไอบิวเนาะลูกเนาะ
เฮ้ย
แซ่บ
โอ้โหไม่อ้วนกินอะไรเนี่ยกับยังกุ้มเหรอเนี่ย จุ่มไฉจุ่มไฉเลย เอากระตูก่อนนะ
เอาว่ะ มาลูกมาเพื่อน มาพี่ มาไว้แม่ป้อนข้าวไว้ลูกไว้ มากินข้าวผัดนะแม่ไว้ มาไพ่บอกเจ้าน่ะมา มาล่ะมา
นางกับบ่นางหลากับบ่ละ
นางกับบ่นางหล่ะกับบ่ล่ะโอ้ย ไพ่บอกอีหล่าแม่มาไว้ อุ้ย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 
เอาไปอยู่ดินน้ำ ถือเรื่องกอบมือหัน ไปดูว่าบ่ให้ดินข่อยก็บ่ให้ดิน เอาให้ดินคุยเอาเฮาอ่ะ
นู่นนู่นนู่น
ได้เหรอ
แม่ตักให้กินเองอันนี้ก็ห่วย
เอาน้ำใส่ขวดแล้วก็ถอกใส่หมักจะลูกแล้วก็ไหลเยอะ
อย่าเด้อ
นี่นะ มีว่ากินข้าวก็บ่กินคุณ
นุ่งน้อยเสือลูก
ยุ่งแล้ว
ลงแล้ว ห้องอีหลากำแพงกับบ่เบิกคนน่ะ <laughs> มาไว้ อีหลากำแพงเจ้าน่ะ มานั่ง แล้ว แม่กินบ่ได้สะ
นี่ไม่อ้วนไหมลูก
กินบ่ได้ดีเด้อ
ไปใช่น่ะ
เอาหอมตู้ไว้
ลืมเลยบ่
เออ ปลาลุงเลย กินเอง
ข้าวผัด
ข้าวผัดกุนเชียง ไว้ประตูอยู่จานนึง ไปมาเถอะ ก็เห็นแบบ
จ้า
มาไหมลูก หายไหมไม่อ้วนเบิดเอง ไป ไปจ้ะ
ในบายพม่าเม็ดได้แบบ ร้านข่อย
จะไปพม่า ไปเช่าเองแล้ว
น้ำข่อยร้านข่อยก็ให้เขาอุกใจเลยข่อย เงาะบ่ได้
แซ่บบ่
แซ่บเลย
นั่งกินน้ำกันพี่เนาะ
เอาไป
แต่คือเพิ่นนั้น นั่นนี่
มาเด้อพี่น้องเด้อ แบ่งให้พวกทีมงานป้าคนสวย
บริษัท
จานใหญ่หนึ่ง
ถาดหนึ่ง
จานหนึ่ง
เพราะว่ามีลูกมีหลานแล้วเนาะ
สี่คน ลูกคนหนึ่งหลานคนหนึ่ง
ที่เหลือก็เลยแบ่งให้จานเนาะ
ลูกสองอะนะ ลูกสองคนหลานคนหนึ่ง ป้าคนสวยเป็นสี่คน
แบ่งให้ประตูเพราะจานนึง
แล้ว อร่อยแล้วเนี่ย
นานๆ นานๆจะทำให้เขากินทีนึง
มาเริ่มเรื่องเลย
ให้มีตู้ถ้วยหนึ่งแต่บ่ฮู้ว่า สิกินบ่
กินว่าตู้เย็นเคยไปกิน
เนาะไปสิไหวเห็นยัง กินต่อดิ
เดี๋ยวไปอยู่
มาลูกมา
ได้ปุ่มอ่ะ
มาไหม
ได้
มามามาไหม
เอาไปหย่อมห้องไปตู้หันแล้ว
เจนี่ข่าวแล้วเจนี่
มากินแม่
เป็นมาป้ากับค่อย
ประตูของเจ้าช่วย
มาจงไว้จานหนึ่งอยู่ในก้นครัว
จงไว้ให้ประตูแล้วนะอันนี้ของเจ้าเอามา
เออโอ้โอ้
อันนี้
เออ
อยู่ใส่มันบ่
ใส่อยู่
ใส่รสดีบ่
กินรสนะ
กินเถอะนะ
ได้ไหม ตั้งไว้ห้องเสียเอาเสีย
กูไปกินน้ำไม่อ้วนกูลูก
มาพี่พี่ลูก มาพี่เจน เอาไปให้ไม่ตู้ไป
เออ เอาพี่มาพี่เอามากินน้ำเอ้ยบิวน้ำลูก ได้
กินเฮา
เจ๊มาพี่
เขาตอกกล่องหัน เอามา แซ่บบ่ แซ่บบ่ค่ะ
แซ่บ
สบายดียัง มาแต่โรงเรียน เอ้ย หายังกินนี่นะ ร้องเพลงยังกินนี่ ไปเอาน้ำมีตู้จ้ะ แซ่บบ่พัน แซ่บบ่ แซ่บคืออันเฮ็ดคือเคลียร์เล่นให้จ้ะ เขาฮ้องหยังนะ
กินผัก
เขาฮ้องหยังนะ
ภาษาไทยหรือภาษาลาว
ภาษาไทย
ข้าวผัด
ภาษาลาวเลยค่ะ
ข้าวผัด
โอ้ <laughs> ภาษาไทยนั่นข้าวผัดเหรอ ภาษาลาว ข้าวผัด เออ
ภาษาไทยข้าวผัด ภาษาลาว
นั่งลงเถอะลูก เฮ้ย เฮ็ดผ้าหลุดใส่ตีนนะ เออ กินรสเจ้าอยากอะ ก็เจ้าอยากกินน้ำเอื้อยกะ
เอ้ย มึงไปเอาเองดิ
เอา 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 โอเค
เอ้ย
พันโตจักปีแล้ว โตคือน้อยแท้
7 ปี
7 ปี
7 ปีอะ เจ้าไหนดู
เจ้าจักปีเจ้าใหญ่นะ
10 ปี
จักปีแล้วเจ้า
บ่แม่น อีกงาน 3 ปี
แน่น 3 ปี คือใหญ่กว่าเจ้า 7 ปีซะ
เนี่ย เกือบจำให้เลย
ใช่ไปใช่นะ
ไปที่จำตัวเลย
เออ กินแม่ม เอานั่ง นั่ง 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 นั่งลง
กินน้ำ
เออ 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 เอา เอา เอาน้ำนี่ลูก
น่ะ จะบอก
นั่งกินจับดีนะ
ชื่อแบบนี้ให้เฮา
นั่งกินได้ไหม อิ่มแล้ววะนี่ ฮะ นั่งกินจับดี นั่ง นั่ง นั่งกินจับดีนี่
นี่แล้วก็บีบ
นั่งกินจับดี โอ้ ให้เจ้ากินแล้วลูกนั่นนะ โอ้ ยังบักหลายนึง
กินเบิดเลยเดียว
เออ กินเบิดก็ให้เบิดโลด นั่งกินเบิดดอก นั่งจับดี กินเบิดได้เพิ่นว่า อ้า เขาตัดมาองสลีเนาะ เออ เออ อย่านั่ง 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 เออ เอา กิน กินบ่น้ำนี่ แซ่บบ่ข้าวผัดน่ะ แซ่บบ่ข้าวอ้วน ข้าวแม่อ้วนผัดห่าน น้ำผง นั่งกินจับดีนะ งั้น นั่งกินจับดีตัว กินอยู่ กินน้ำอยู่ จับดีแหละ ไผสิอมไปซั่น มันเข้าหูดังนะ ไผสิอมซั่น อมกินน้ำ ฮะ มันก็คืนหม่องเก่าเลย กินไปค่ะ
ไปเอาให้เลย
เจ้าสิกินอยู่บ่ เจ้าสิกินอีกอยู่บ่
กินหมดหรือเปล่า
เอาฝาน้ำเนี่ย
กินจนเบิดแน่นี่
เอาไหมลูก ถ้วยข้าวเจ้านะ
เห็นไหมนะ แซ่บฮะ
บ่แซ่บ
บิด
แซ่บ กินเอา กินเอาอะ
ว่า
แซ่บจนเบิดจานหนึ่ง
บ่แซ่บหันกินจนเบิด นั่นแหละแนวเพิ่นจะได้กินน้ำอีก บ่แซ่บเพิ่นว่า
บ่แซ่บหันกินอยู่เบิด
นางพันดำเพิ่น เพิ่นบ่เว้าก็ได้ เพิ่นสิได้กิน เฮ้ พี่ช้างเนาะ แนนเนาะ แนนแซ่บบ่แนน แนนสิได้กินผู้เดียวมันบัดนี้
ให้มันกิน จ้างมันก็บ่เบิดเลย
บ่เบิดก็อย่า บ่เบิดก็ให้มันกินผู้เดียว
บ่เบิดก็บ่น่าก็ให้มันกินเอง
เออ แต่ว่าบ่แซ่บเนาะ มาแม่ป้อนมา เอามาพี่ลูก ป้อนลูกสาวข่อยนี่ ลูกสาวข่อยยังแซ่บ ตักกินซะลูก
แซ่บเนาะพี่นะ
เออ มันก่อนเฮา
เอ้ย เลื่อน
อุ้ย
กินแข่งกันเด้อกับเอื้อยบิวเด้อ ให้ชีวิตกัน ทางใจเงิน น้องบิวผู้หนึ่ง ผู้เดียวถ้วยหนึ่ง ได้ถ้วยเอื้อยได้ตีนนี่
ตักไว้ให้ประตูอยู่จานหนึ่ง
กินแข่งกันนี่
ลองให้มันเด้งเลย เอาหด เอาหดกง
มา
จะดีได้นางตกได้เหรอ
แน่ๆ นะ
ฮะ
อยากแน่นๆ ท้อง
อยากแน่นท้อง เอามันอิ่มแล้วก็ยาลูก เออ มันแน่นๆ ท้อง มันแน่นแล้วก็ยาลูก มันอิ่มแล้วก็ได้ เอาไว้
บิวแซ่บเลย
มันแน่นๆ มันแน่นๆ ท้องเพิ่นว่า
บิวอิ่มเลยนะ
อิ่มแล้วก็ยาไปเสียให้ มันแน่นๆ ท้อง มีหยังลูก เจ็บท้องบ่ ฮะ มันเป็นอะไรนะ
ยังเห็นปากโต
มันเป็นอะไร กินแล้วมันเจ็บท้องบ่ลูก มันตื่นข้าว เจ้าบ่ได้กินข้าวบ่ เจ้าบ่ไปโรงเรียนบ่ กินแต่เส้นเฮ้ย กินหยังมื้อนี้นะ
ท้องตื่นข้าวแล้ว
ท้องตื่นข้าวเนาะ เอ้า มาแล้วพุ่นทางหน้า ไป โอเค สบายลงเลย คลิปนี้เฮาก็สิขอตัวไปแล้วเนาะ คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแม่สะทองคือเก่าเนาะ ไปเลยเด้อ สบายดีและสวัสดีวัดจุโขทุกคน